สวัสดีค่ะ こんにちは
สวัสดีค่ะคอนนิจิวะนานานะคะ
ปูนะคะ
ค่ะช่องของพวกเรานะคะก็ทำเกี่ยวกับอาหารภาษาวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นค่ะทุกคน
โอเคค่ะแล้ววันนี้นะคะก็คือ
อืม
นี่พี่นานะเคยนั่งเลื่อน
อืม
TikTok ดูแล้วเจอไวรัลอะไรแปลกๆป่ะ
มาเล่าอะไรแปลกๆเหรอ
ก็น่าจะเจอพวกแบบเต้นอะไรพวกนี้ใช่ป่ะ
อืม เออเต้นคนชอบเต้นอะไรอย่างเงี้ยชอบดู
อะไรอย่างเงี้ย เต้นตึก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 แต่วันนี้เราจะไม่ได้พามาเต้นเพราะว่าบัวไปเห็นไวรัลอันนึงมาก็คือมันมีมาสักพักแล้วเคยเห็นกันไหมเพื่อนๆที่แบบเขาอะเอาอะโวคาโดอะมากินกับโชยุเว้ยแล้วเขาก็บอกว่าเอ้ยรสชาติมันแบบ
อืม อืม เฮ้ย
ไม่เหมือนอะโวคาโด
นี่เราไม่เหมือนอะไร
อยากรู้อยากรู้อยากรู้
อยากรู้อยากรู้
เอาโอเควันนี้นะคะเราก็เลยแบบลองเอาอะโวคาโดเนี่ยมากินกับโชยุดูว่าเอ้ยมันจะเหมือนอะไรบางอย่างจริงอย่างที่เขาพูดหรือเปล่า
อืม อืม อ๋อ เออ
นอกจากนั้นนะคะเราไม่ได้มีแค่อะโวคาโดเนาะเราก็จะมีพุดดิ้ง
อืม อืม อืม
มีไอติมวานิลา
อืม
แล้วก็มีอูหลงชาแล้วก็มีคาฟิเลโตะเนาะเดี๋ยวเราจะเอามาลองกิน
อืม อืม
mix กันดูว่า
มันคืออะไรใช่ไหม
แต่ละอย่างเนี่ย มันกินแล้วรวมกันเนี่ยมันจะเป็นอะไร
มาเริ่มกันที่อย่างแรกค่ะอะโวคาโดโชยุเท่ากับแซลมอน
โอเคงั้นเดี๋ยวมาลองกันอันนี้ก็คือเป็นอะโวคาโดที่เราได้มานะคะโอเคเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะทุกคน
อืม อืม
จุกๆจ้าจุกๆจุกๆไปเลยโอเค1 2 3เดี๋ยวเราจะมาลองหั่นชิ้นดูนะคะจะได้แบ่งกันเนาะ
อืม
ให้พี่นานาชิมก่อนนะคะทุกคนเราจะมีหน่วยกล้าตายเสมอ
เอ้ยต้องเอาซอสไปเยอะป่ะนิดนึงแล้วกันเนาะ
เขามีแบบบางสูตรกินกับโชยุแล้วก็กินกับวาซาบิแบบกินจริงจังอะ สีหน้าดูไม่ค่อยแย่สีหน้าดูอยากชิมอีก
อืมเฮ้ยมันกินได้นะ
ทุกคนพูดกันเหมือนกันว่าแบบมันกินได้
มันกินได้นะ จริงนะมันกินได้ ได้ไหม
ได้
มันเหมือนเลย ทำไมความรู้สึกพี่มันเหมือนกินไข่ต้มเลยวะ
ใช่กูรู้ว่าเหมือนไข่ขาวไข่ขาวไข่แดง
ใช่ปะ เออเหมือนไข่ขาวอ่ะเออไข่ขาวไข่แดงอะไรเงี้ย
โอเคเป็นไงบ้าง
อร่อยกินได้
<laughs> แล้วเหมือนแซลมอนปะ
กินได้เลย
นึกไม่ออกอ่ะ
มันไม่ออกอ่ะว่าไม่ถูกอ่ะแต่เหมือนไข่ขาวเหมือนไข่ต้ม
นี่ว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าแซลมอนอ่ะมันมีรสชาติจืดใช่ป่ะ
ใช่แล้วเวลามากินกับโชยุใช่ไหมกลิ่นของโชยุหรือว่าวาซาบิมันก็จะนำ
ใช่มันก็นำเราก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเหมือนแซลมอนไปทุกอย่างก็ได้
อืม เออ
ก็โอเคเดี๋ยวมาลองอันต่อไป
อันต่อไป
มาต่อกันที่พุดดิ้งโชยุเท่ากับอูนิจริงไหม
เริ่มเลย
เปิดห้องน้ำรอ <laughs> เปิดห้องน้ำรอห้องข้างๆกันมา
เริ่มเล ย น้อยไปปะวะ
สีสันเหมือนคาราเมล
เออเหมือนคาราเมลแต่ไม่ใช่
พุดดิ้งร่วมสาบานนะคะทุกคน
อายุส่วนที่ความรู้สึกก็คือยังคงเป็นพุดดิ้ง
นี่รู้สึกว่ามันแยกกัน
เออมันแยกกันรสชาติอ่ะ
คือมันเค็มนำมาก่อนเว้ยแล้วพอเรากลืนปุ๊บหวานแบบ
อืม ใช่มันเค็มเพราะว่าเรามีไอโชยุอะอยู่ข้างบนใช่ไหมแล้วก็มีพุดดิ้งตัวของมันหวานๆอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ย
มันอร่อยมันโอเคแต่ว่ามันไม่เหมือน อูนิ
อืมใช่
น่าจะเพราะอูนิมันมีความหวานมันมีความมันใช่ป่ะ
อืม
แล้วก็
อันนี้ก็หวานนะ
มีความเค็มของทะเล
อืม แล้วนี่ก็เค็มจากโชยุไปเลยหนึ่งงงไปแล้วตอนนี้
ทำไมต้องกินอะไรนั่งกินน้ำตาลกับโชยุก็ได้
ไอติมวานิลาบวกกับซีอิ๊วดำ อันนี้คือยังไงเนี่ย
แต่อันนี้เคยเห็นบ่อยใช่ใช่ก็คือด้วยความที่แบบเหมือนกับซีอิ๊วดำมันหวานนะทุกคน
น่าจะกินได้เนาะ อืม
แล้วก็ไอติมวานิลา นี่
มันจะกลายอุ้ยมันเหมือน
ช็อกโกแลตเล
เออมันเหมือนช็อกโกแลตนะ
ยดูสิ ซีอิ๊วดำกินด้วย
อันนี้ไม่ได้เลยบดได้เด้ออันเนี้ย อันนี้ไม่ได้ อันนี้เหมือนอะไรอ่ะ
เหมือนกุ้ยช่าย
อ้าวใช่
เหมือนกินกุ้ยช่ายจ้า
เหมือนกินไข่ ไม่ได้เลยอันเนี้ย
จริงๆ
แปลกอ่ะปลายช้อนมาด้วย
แต่เขาบอกว่ามันอร่อยเขาบอกว่ากินด้วยกันเนาะอร่อย อร่อยตรงไหนวะ
เออ
ไม่ได้เด้อ
อูหลงชากับคาพิษแลคโตเท่ากับน้ำส้ม
เขาบอกว่า อู่หลงชาผสมคาพินแลคโต จะเป็นน้ำผลไม้ชนิดหนึ่งอันเนี้ยปูรู้แล้ว แต่ว่าพี่นานาน่าจะยังไม่รู้เดี๋ยวให้พี่นานาเดา
สีก็
มันต้องใส่เยอะขนาดไหนอะ
อืม เดี๋ยวขอดมกลิ่นหน่อยนะ เฮ้ยกลิ่นไม่แย่
อันนี้ก็กินไม่ค่อยแย่ อะไร
เฮ้ยกินได้
เอาแล้ว
เหมือนน้ำส้มปะ
สายเครื่องดื่ม จริงเหรอ
นิดๆอ่ะแบบหรือว่ากลิ่นคาพีมันเหมือนส้มวะ เตรียมเลย <laughs> เตรียม
เฮ้ยเออโอเคคืออันเนี้ยเขาเฉลยว่าคาพิษกับอูหลงชาเท่ากับน้ำส้ม
อืม อืม โอ้
เออแต่พอมากินแล้วตอนแรกรู้สึกว่ายังไงมันก็ไม่เหมือนน้ำส้มอ่ะเพราะอันนี้ก็คือนมใช่ปะ
อืม อืม อืม
แล้วก็อันอีกอันนึงคืออูหลงชา
อืม
คือมันดูไม่ใกล้เคียงคำว่าส้มเลยอ่ะ
จริงมันดูไม่มีอะไรที่เหมือนมาจากส้มอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม โอเคเป็นไงกันบ้างคะ
แปลกเนาะคือตั้งแต่จริงเนาะ
เออแปลกเหมือนกันเนาะเป็นความหาทำ
จริงไอคนที่คิดว่าเอาอันนี้มาคู่กับอันนี้แล้วเหมือนอะไรอะไรเงี้ยแบบ
อืม
คนแรกที่คิดอะไรอย่างนี้เนาะ
จริงแต่เท่าที่ดูทั้งหมดอะ work สุดพี่นานะให้อะไรคะ
อืม เอ่อ อะโวคาโดโชยุอันเนี้ยคือกินได้เลยคือกินกินเล่นได้เลย
เออ อันนี้ work เลย ใช่แล้วก็เหมือนถ้าที่ญี่ปุ่นเขากินอะโวคาโดกับโชยุอยู่แล้วปะ
อืม เออใช่กินอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติใช่ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้ก็รู้สึกแปลกใจมากไอ้ที่คาพีชกับน้ำชาป่ะ
เหมือนเคยเห็นอืม เออใช่อันนี้คือตอนแรกอะเห็นว่าเป็นน้ำส้มแต่ว่ายังไม่เคยลองชิมแล้วมาชิมแล้วก็เอ้ยมันเหมือนอยู่นะ
เออ อืม เออ มันเหมือนแต่
มันได้อยู่นะทุกคน
มันได้อยู่แต่ว่า เออแต่ว่าถ้าเราซื้อน้ำส้มกินเลยก็จะ
ก็จะจบได้
เป็นน้ำส้มก็จะจบ
เราอาจจะไม่ต้องได้ของแถมอะไรมากมายเป็นกลิ่นนู่นกลิ่นนี่หรือแบบ
จริง
อัตราการเข้าห้องน้ำความเสี่ยงอะไรอย่างนี้
ที่มากขึ้นเอ อ
โอเคค่ะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะก็คือเราจับคู่ของกินที่แบบดูจะไม่ค่อยเข้ากันเนาะมากินสำหรับใครที่อยากจะลองหรือว่ามีอะไรแปลกๆมากินเข้ากันเนี่ยก็ลองเสนอมาได้นะลองเมนต์เข้ามาเล่นๆก็ได้สำหรับวันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
อืม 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 ใช่ใช่ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องเพื่อนทีด้วยนะคะทุกคน
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ bye bye นะลาไปก่อน
บ๊ายบา
ยกให้เลยอะโวคาโด
ย
กิ้ง
ยกอันนี้ให้ด้วยวานิลา
อันนี้คือดีที่สุดอันนี้คือแย่ที่สุด
อืมนี่กินไม่ได้เลย
โอเคเดี๋ยวมากินอันนี้ต่อน่าจะ work ที่สุดแล้วบ๊ายบาย
ปิ้ง